นิว ชัยพล ส่งกำลังใจให้คุณพ่อหลังสูญเสียน้องชาย ไมเคิล พูพาร์ตเป็นอีกหนึ่งข่าวสุดช็อกในวงการบันเทิง เมื่อทราบว่าอดีตพระเอกดังอย่างมิเชล ชัยโรจน์ พูพาร์ตเป็นที่รู้จักในชื่อไมเคิล พูพาร์ตตัดสินใจจบชีวิตตัวเองลงในวัยเพียง ห้าสิบสอง ปี โดยตำรวจพบว่ามีบาดแผลถูกยิงเข้าที่ศีรษะ โดยร่างของไมเคิล พูพาร์ตตั้งบำเพ็ญกุศล ณ ศาลาเก้า ณ วัดสาครศูนย์ประชาสรรค์ ท่ามกลางความอาลัยของญาติมิตร ด้านนิว ชัยพล หลานชายแท้ๆของไมเคิลได้โผล่เข้ากอดคุณพ่อ ซึ่งเป็นพี่ชายของไมเคิลทันทีที่เดินทางมาถึง ขณะที่บรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความเศร้าสลดสำหรับประวัติของไมเคิล พูพาร์ตหรือนายมิเชล ชัยโรจน์ พูพาร์ตมีชื่อเล่นว่าโอ เป็นลูกครึ่งไทยเบลเยียม โดยมีคุณแม่เป็นคนไทย เป็นพี่ชายโอลิเวอร์ พูพาร์ตเกิดที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ จนอายุได้ สาม ปี จึงย้ายมาอยู่ประเทศไทยจนถึงอายุ สิบสี่ ปี จึงไปศึกษาต่อที่ประเทศนิวซีแลนด์ ศึกษาด้านบริหารธุรกิจโฆษณาจากคริสเซนประเทศนิวซีแลนด์ จากนั้นศึกษาต่อด้านการถ่ายภาพอีก สอง ปี ที่เมืองเวลลิตัน ประเทศนิวซีแลนด์